โยสวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา พูดเรื่อง สายพานนะครับ แล้วก็ชุดข้างนะครับ ว่าควรดูแลยังไง แล้วก็ระยะ เท่าไหร่ถึงควรเช็คควรดูนะครับ แล้วมันมีผลเสียอะไรยังไง ถ้าไม่ดูไม่เช็ค เดี๋ยวไปชมภาพกันนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพของสายพานที่ขาดนะครับ ใช้จนขาดนะครับ คารถคือไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันก็จะเละเทะไปหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ไปขัดนะครับ ไม่ไปขัดกับชามหน้าครับ มันก็ดีไปนะครับ ถ้ามันไปขัดหรือว่าไปอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะเสียหายนะครับ อันนี้คือสภาพที่มัน หลุดลุ่ยนะครับ แล้วก็ปีแตกแบบนี้นะครับ ทีนี้ ไอ้ระยะสายพานเนี่ย มันไม่ได้ตายตัวนะครับ พอมันไม่ตายตัวแล้วทีเนี้ย บางทีเราไปฟังคนอื่นมานะครับ ไปฟังว่าเฮ้ยระยะเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนระยะเท่านี้ถึงจะเช็คอันนั้นอันนี้นะครับ คือการขับขี่ต้องบอกก่อนว่าการขี่ของแต่ละบุคคลน่ะ มันขี่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ขี่แบบมนุษย์ธรรมดานะครับ บางคนก็ขี่แบบ ติดจรวดนะครับ เพราะฉะนั้นการสึกหรอของสายพานไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับ เขาจะมีระยะอ้างอิงนะครับ ตามคู่มือก็คือ 12,000 โลควรเข้าเช็คนะครับ และควรเปลี่ยนทุก ไม่ใช่ทุก เปลี่ยนที่ 24,000 โลนะครับ หมายถึงว่า 24,000 โลเนี่ยควรเปลี่ยนแล้ว แต่ระหว่างนั้นน่ะ เพื่อนๆต้องดูแลชุดข้างของเพื่อนด้วยนะครับ ด้วยการถอดมาล้างนะครับ หรือมาทำความสะอาดนะครับ เพราะสายพานเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไร พอมัน หมุนนะครับ มันหมุนมันก็เกิดการสึกหรอนะครับ แล้วก็เป็นขี้ฝุ่นอยู่ภายในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะครับ มันก็จะรถก็จะมีอาการออกตัวสั่นนะครับ เช้าๆขี่ไปแล้วก็สั่นคือนะครับ หรือบางที ไม่เคยถอดมาดูแลเลยนะครับ ข้างในมีชาม มีคลัตช์มีอะไรทุกอย่างในนี้มันต้องถอดมาดูแลนะครับ อย่างน้อยก็สัก 5,000 โลอ่ะ ก็ไปล้างสักหนหนึ่งนะครับ อาจจะระบีใหม่ หรือทำให้ช่างเขา service นะครับ ถ้า พูดง่ายๆว่าถ้าสะดวกไปร้านนอกก็ไปร้านได้เลย ราคาก็จะอยู่ 100 ถึง 300 บาท แล้วแต่ร้านนะครับ ถ้าร้าน ไหนเขาเก็บ 300 แสดงว่าเขาล้างให้ดี เขาอาจจะระบีด้วยนะครับ แล้วเขาก็งานดี นะครับ ร้านไหนที่เขามีโปรถูกๆ 100 150 อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปทำได้ เขาอาจจะแค่เป่าฝุ่นให้ แล้วก็ ถอดมาล้างให้อะไรแบบนี้นะครับ หรือถ้าบางคนกลัว ไม่อยากทำร้านนอกรถเราเข้าศูนย์ตลอดเลยไม่เคยมาร้านนอกเลยเราแวะศูนย์อย่างเดียวแล้วเกิดปัญหาที่ว่าช่าง แม่งไม่ทำให้นะครับช่างที่ศูนย์แม่งไม่ทำให้นะครับ อย่างเราบอกสมมุติว่าเราเดินไปบอก เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมบอกช่างช่วยดูชุดข้างให้ด้วยนะทำความสะอาดให้ด้วย บางทีเขาก็จะตีมึนช่างศูนย์นะ เขาจะตีมึนนิ่งๆเงียบๆไม่สนใจไม่ทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวใช้ได้ปกติอะไรแบบนี้นะครับ หรือบางคนไปบอกเฮ้ยพี่ดูชุดข้างให้หน่อยมันดังอย่างงู้นอย่างนี้ช่างจะบอกว่าปกติดังอย่างนี้ทุกคันแหละนะครับ ทีนี้ผมจะมี วิธีที่จะให้ช่างทำนะครับเวลาเราไปที่ศูนย์เนี่ย เราขี่เข้าไปศูนย์ใช่ไหมช่างก็จะเป็นคนรับรถถูกไหมแล้วเราก็จะบอกช่างว่าทำอะไรถูกไหมทีนี้เพื่อนๆลอง ศูนย์เนี่ยพูดง่ายๆว่าศูนย์มันก็คือร้านขายรถถูกไหม เพื่อนๆลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ พวก เขาไม่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรว่าอาจจะเป็นธุรการหรือเจ้าหน้าที่การเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เขานั่งโต๊ะอะบอกเขาว่า อันเนี้ย ล้างชุดข้างด้วยเช็คชุดข้างด้วยบอกเขาแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะมาบอกช่างให้ทำอีกที เพราะว่าถ้าเราบอกช่างเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าช่างเขาไม่ได้เงินนะครับเขาได้แค่เงินเดือน แล้วเขาเหมือนกับว่าเราไปเพิ่มงานให้เขาอ่ะเขาก็จะไม่อยากทำนะครับเพราะฉะนั้นให้เราไปบอกกับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะครับเขาอาจจะเก็บเงินเราเพิ่ม100 200อะไรก็แล้วแต่แต่เราจะได้ทำนะครับช่างก็ต้องแกะดูให้เพราะว่าเราแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมาแจ้งช่างอีกทีนะครับถ้าเราบอกช่างเองช่างแม่งไม่ทำครับทุกศูนย์ แต่ศูนย์ดีๆก็มีนะบางศูนย์เขาก็ดูเช็คให้ทำให้อะไรแบบนั้นนะครับนี่ก็เป็นวิธีที่ว่าไปศูนย์แล้ว การป้องกันช่างที่แบบว่าไม่สนใจนะครับเราไปแจ้งกับที่โต๊ะการเงินเลยว่าให้ทำอันนู้นอันนี้ให้นะครับประมาณนี้ เขาก็จะ ทำให้นะครับเพราะว่าศูนย์น่ะเขาจะได้เงินแต่ช่างมันไม่ได้เงินนึกออกไหม ช่างเหมือนกับเราไปเพิ่มงานให้มันอ่ะมันก็ไม่เอาไม่ทำขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นไปบอกโต๊ะวิธีแก้ไขนะนี่ผมแนะนำให้นะ ไปบอกที่โต๊ะ ที่เขาเป็นเซลล์หรืออะไรก็ได้บอกเขาว่าเนี่ยให้ช่างเช็คชุดข้างให้ด้วยนะครับแล้วเขาจะมาบอกช่างให้ทำนะครับ พอเขามาบอกแล้วว่ายังไงช่างก็ต้องทำแต่ถ้าเราบอกช่างอ่ะช่างแม่งไม่ทำเหมือนกับเราไปเพิ่มงานให้มันมันขี้เกียจนะครับ ก็จะ เป็นเทคนิคนะครับที่จะบอกกับทุกคนนะครับหรือแบบ เวลาสังเกตดิใครที่เคยไปบอกช่างแล้วช่างบอกว่าปกติลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับแล้วใครที่กลัวเอาวิธีนี้ไปใช้วิธีที่ผมแนะนำนะครับให้ไปบอกที่โต๊ะจ่ายเงินนะว่าให้ช่างดูให้ด้วย ครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาระนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับ วันหน้าวันหลังถ้าผมทำคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดกดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรกดให้หมดเลยครับ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดกันถ้าผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ 10,000 ซับแล้วนะครับ ก็คิดว่า น่าจะมี ฉลองคลิปฉลอง 10,000 ซับก็คือผมอาจจะแจกเป็นของนะครับ ให้กับ แฟนๆในช่องนะครับ ก็อาจจะเป็นยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แล้วก็ยังไม่รู้กติกาจะเป็นยังไง แต่ได้ร่วมสนุกกันแน่นอนยังไง ให้ติดตามรอได้เลย ผมอาจจะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะแจก เป็น น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นเซตดูแลเซตดูแลน้ำมันเครื่อง แล้วก็พวก น้ำมันเฟืองท้ายพวกของอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับของเหลวนะครับ เกี่ยวกับการดูแลรถ หรืออาจจะเป็นชุดพวกแว็กที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ยังลังเลอยู่ว่าไม่รู้จะเอายังไง ก็ยังไงให้ติดตามไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกติกาเรา มารอฟังกันนะครับ ก็อาจจะเป็น ฉลองปีใหม่ไปด้วยเลย แล้วก็ฉลอง10,000 ซับนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ